มีเพื่อนของเรามาปรึกษาว่าตอนนี้ตัดมดลูกกับตัดรังไข่ข้างขวาออกไปเหลือแต่รังไข่ข้างซ้ายอย่างเดียวต้องดูแลตัวเองอย่างไร อันนี้ก็คือเคสเดียวกับภรรยาผมเลย ภรรยาผมตัดมดลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัดรังไข่ไปแล้วข้างหนึ่งดังนั้นว่าเหลือรังไข่ข้างเดียว รังไข่ข้างเดียวช่วงแรกๆนะครับอาจจะยังสร้างฮอร์โมนได้ไม่เพียงพอบางคนอาจจะมีอาการร้อนวูบวาบคล้ายๆคนจะเป็นวัยทองได้แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นจากการที่ร่างกายเนี่ยมีรังไข่ข้างเดียวกำลังปรับสมดุลอยู่ บางคนอาจจะมีอาการแบบนั้น บางคนอาจจะมีอาการอ่อนเพลียได้ ดังนั้น เริ่มต้นอันแรกเลยนะครับ คือการรับประทานสารอาหารให้เพียงพอ ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป เพราะว่าถ้ามากเกินไปบางคนจะอ้วน ถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะรู้สึกว่ามีอาการอ่อนเพลีย ข้อสองนะครับให้รับประทานโปรตีนจากถั่วเหลืองเสริมบ้าง อาจจะไม่จำเป็นต้องรับประทานทุกวันก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมให้แฟนทานง่ายๆแบบนี้คือทุกวันให้เขาทาน isolate whey เพราะ isolate whey จะได้โปรตีนจากนมวัวบวกกับโปรตีนจากถั่วเหลืองที่ไม่มีสารเคมีเจือปน ให้แฟนผมทานเข้าไปเพื่อในโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้คือมีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนซึ่งเป็นสารที่ไปช่วยกระตุ้นให้มีการปรับสมดุลมากขึ้น เช่น ฮอร์โมนมากปรับลดลง ฮอร์โมนน้อยปรับเพิ่มขึ้นให้อยู่ในช่วงสมดุล ดังนั้น โปรตีนถั่วเหลืองที่อยู่ใน isolate whey เนี่ยจะช่วยเรื่องนี้กับภรรยาผมได้ ดังนั้น ผมแนะนำสำหรับใครก็ตามที่เข้าสู่วัยทองแล้ว หรือว่าเคยตัดมดลูกมาแล้วก็เลือกเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองจากนมถั่วเหลืองหรือเลือกเป็น isolate whey ก็ได้ ใครอยากดู isolate whey ที่แฟนผมทานอยู่ก็พิมพ์คำว่า whey แคปหน้าจอสอบถามแอดมินได้นะครับข้อที่สามนะครับ ถ้าแผลเริ่มหายดีแล้ว คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าเริ่มออกกำลังกายได้แล้ว ให้เริ่มเดินออกกำลังกายเบาๆนะครับ ที่ผมไม่ไม่อยากให้ออกกำลังกายหนัก เพราะว่าแผลเนี่ยจริงๆจนกว่าจะแข็งแรงแบบเยอะๆเลยนะ แบบที่สามารถออกกำลังกายโหมได้ต้องรอปีหนึ่ง ดังนั้นช่วงแรกที่คุณหมอบอกว่าให้ออกกำลังกายได้แล้ว อาจจะเริ่มง่ายๆแค่เดินหรือปั่นจักรยานเบาๆนะครับ การออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานเป็นปกติหลังผ่าตัดนะครับ แล้วจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับคนที่กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรง เพราะคนส่วนใหญ่เวลาตัดรังไข่ออกไปเขากลัวเรื่องกระดูกพรุนนะโอเคนะครับสำหรับใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้และไม่อยากพลาดความรู้แบบนี้สามารถกดไลค์กด Subscribe กด See First ไว้ได้นะครับ เพื่อถ้ามีความรู้แบบนี้เพื่อนๆจะได้รับความรู้ได้ทันทีนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ